สวัสดีครับเพจ Saranrom Coin Fc นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอีกหนึ่งรูปแบบนะครับจะมาแนะนำอีกหนึ่งรูปแบบของการเก็บสะสมเหรียญนะครับเหรียญมีการเก็บสะสมหลายรูปแบบนะครับเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยเหรียญแบบต่างๆนะครับเดี๋ยวผมมาแกะกล่องอันนี้ให้ดูนะครับ สามพันห้าร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวดูราคาก่อนนะครับนี่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับไม่ใช่ค่าเหรียญนะครับแต่ว่าเป็นค่าอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวแกะกล่องให้ดูเลยนะครับก็ Saranrom Coin Channel Saranrom Coin Fc นะครับผมก็เป็นช่องเกี่ยวกับเหรียญนะครับส่วนใหญ่เหรียญที่ผมรับซื้อเหรียญที่ผมสะสมก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่แกะออกมาแล้วนะครับหลายๆท่านก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าข้างในนี้คืออะไรนะครับคืออะไรหมายถึงว่าเป็นเหรียญในลักษณะไหนนะครับอันนี้คือสยามคอยเป็นบริษัทรับตรวจสอบเหรียญนะครับเป็นแบบบริษัทของประเทศไทยนะครับเหมือนกับ ส่งเกรดเหรียญนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับคลิปนี้ สามพัน สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นค่าบริการนะครับนี่ได้เหรียญอะไรมาบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับหลายๆท่านก็ยังไม่เข้าใจนะครับเหรียญคือเหรียญหมุนเวียนหรือว่ายกตัวอย่างเหรียญหมุนเวียนแล้วกันนะครับเหมือนเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญมีความแปลกแบบนี้นะครับ นักสะสมทั่วไปก็อาจจะเก็บเก็บสะสมนะครับแต่ว่ามีนักสะสมอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเขาแบบเก็บเหรียญแปลกเหรียญหายากแล้วยังต้องสวยด้วยนะครับแล้วความสวยของเหรียญวัดจากอะไรนะครับความสวยของเหรียญก็คือวัดจาก ค่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญนี้แล้วกันนะครับ เอ็ม เอส หกสิบสาม นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือค่าระดับความสวยนะครับเหมือนเหรียญนี้อ่ะอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เอ ยู ห้าสิบห้า ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นมาเป็นเหรียญ ระดับ เอ็ม เอส แบบนี้ก็จะเป็นเหรียญที่มีความสวยมากกว่านะครับอันนี้คือเป็นเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการเก็บสะสมเหรียญนะครับหลายๆท่านก็ยังเหมือนกับยังไม่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่า เหรียญแบบนี้มีราคาขายได้จริงหรือเปล่านะครับผมยืนยัน confirm การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหรียญที่ผมรับซื้อเหรียญที่ผมทำคลิป มีการซื้อขายกันจริงๆนะครับมีการซื้อขายกันจริงๆเนี่ยเหรียญแบบนี้นะครับยิ่งสวยยิ่งแพงนะครับเหมือนเหรียญเนี่ยยกตัวอย่าง เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นพระเศียรตรงนะครับ ปกติเหรียญจะเป็นจะเป็นเหรียญในลักษณะของเหรียญพระเศียรกลับ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีแบบเนี้ยก็คือเป็นของแปลกของหายากนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นสภาพสวยๆ ส่งเกรดได้ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เหมือนเหรียญนี้ยกตัวอย่างนะครับ เหรียญนี้ เอ็ม เอส หกสิบสาม นะครับ Mint Error นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ หลายๆท่านบอก เอ้ย เราก็มีปี สามสิบสาม มันพิเศษตรงไหนนะครับ ดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ด้านหน้า ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็ด้านหลัง เห็นไหมครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแปลก เหรียญผิดพลาดนะครับ เป็นเหรียญ ห้าสิบ สตางค์พระเศียรตรงนะครับ พระเศียรตรงดูยังไงก็คือด้านก้อยแบบนี้ และด้านหัวหันไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้ก็คือพระเศียรตรงนะครับ เหรียญพระเศียรตรงเป็นเหรียญแปลกเหรียญหายากนะครับ เหรียญปกติทั่วไปอ่ะ จะเป็นเหรียญที่แบบพระเศียรกลับนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง อายกตัวอย่างเหรียญนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยเหรียญหมุนเวียนทั่วไปจะเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญปกติ แต่ว่าเหรียญนี้นะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับ เหรียญนี้ก็ เอฟ ซี ส่งมาขายเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะมีความสวย ผมก็เลยส่งเกรดนะครับ นี่นะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ <laughs> สามพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เป็นราคาที่ผมจ่ายในการใช้บริการหรือว่าค่าบริการตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้เป็นราคาที่ผม ใช้นะครับ เหรียญตลกนะครับ หลังปีพศสองพันห้าร้อย อันนี้ อันนี้คือเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญผิดพลาดนะครับ เหรียญ error เนี่ย ค่าตรวจสอบ ค่าส่งเกรดแบบเนี้ย เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เนี่ย อันนี้คือเหรียญละพันนะครับ เป็นเหรียญแปลก เหรียญ error นะครับ จะใส่ตลับแบบนี้ต้องจ่าย หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้คือไม่งงนะครับ ก็คือเป็นการแบบ การส่งเหรียญไปเกรด วัดระดับความสวยแล้วก็ตรวจสอบความแท้นะครับ อันนี้คือเป็นเหรียญในกลุ่มเหรียญผิดพลาดนะครับ เหรียญ Mint Error เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น Mint Error ค่าตรวจสอบจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเหรียญนะครับ ของ ของสยามคอยนะครับ ส่วนเหรียญปกติทั่วไปนะครับ ก็อันนี้อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้เหรียญพิเศษยังไงนะครับ ก็คือเหรียญ ตอนแรกผมคิดว่าเป็น Mint Error นะครับ จะได้ Mint Error แต่ว่าได้มาเป็นเหรียญคือแบบ อ่า เหรียญทรงพิเศษนะครับ ทางทางทางค่ายระบุว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญทรงพิเศษ ทรงพิเศษคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติม ปกตินะครับ standard เหรียญเนี้ย เหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ standard ก็คือน้ำหนักจะอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ กรัมนะครับ เหรียญนี้พิเศษตรงน้ำหนักนะครับ สามจุดศูนย์ศูนย์ กรัมนะครับ แต่ว่า เหรียญที่ผมส่งเกรดก็คือน้ำหนัก สามจุดหกหนึ่ง นะครับ น้ำหนักจะเยอะ เยอะกว่าเหรียญปกติทั่วไปถึง หกจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้คือผมส่งไปหลายเหรียญนะครับ เนี่ย อันนี้ หกจุดหนึ่ง อันนี้ หกจุดสี่ นะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างจะ จะ จะ จะหนักกว่าแล้วก็หนานะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปอธิบายข้อมูลลึกๆกว่านี้ก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามกันมานานก็น่าจะพอเข้าใจนะครับว่าเหรียญแบบนี้พิเศษยังไงผมเคยทำคลิปรับซื้อด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ อันนี้ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท คือค่าบริการนะครับ เหรียญนี้ ค่าบริการใส่ตลับตรวจสอบวัดระดับความสวย หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้อยู่ที่ หกร้อย บาท รวมจัดส่งเนี่ยชุดเนี้ยผมจ่ายค่าบริการในการส่งเกรด สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวหาว่าผมไม่เชื่อ หาว่าผม มาโม้อีกนะครับเนี่ยค่าบริการนะครับเนี่ยยอด สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ก็ใครที่มีเหรียญสวยๆ อยากจะเก็บให้ดีๆสักหน่อยนะครับ ก็ส่งเกรดก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ การส่งเกรดมีทั้งของประเทศไทยแล้วก็ของต่างประเทศนะครับ นักสะสมบางท่านก็นิยมส่งต่างประเทศนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยความสะดวกความรวดเร็วนะครับ ผมก็เลยเลือกส่งของประเทศไทยนะครับ ก็ใช้เวลาตรวจสอบไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ อันนี้ก็คือมาแนะนำมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าการสะสม มันมีหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็เหรียญน่ะ มีการซื้อขายกันจริงๆนะครับ ก็ลองลองพิจารณากันดูนะครับ มือใหม่อาจจะไม่เข้าใจ มือใหม่ก็อาจจะคิดว่าหลอกก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองศึกษาไปก่อนนะครับ ใครชอบใครใครเชื่อก็ดูนะครับ ใครไม่ชอบใครไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านไปเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ